สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกับแม่อิ๋วอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่อิ๋วพามาดูนางงาว นางงาวอายุมากแล้ว ขอกินขนม เลียใหญ่เลยนะ อร่อยจัง อร่อยมากๆเลยแม่ ถูกใจเลยสิ กินให้อิ่มลูก น่าจะมีช่องออกเยอะกว่านี้นะแม่นะ ค่อยๆกินงาว ค่อยๆกิน กินเสร็จก็ไปนอนนะ ได้ยินแม่พูดไหม อ้าว เตรียมตัวมานอน โอ้ย ที่นอนลายเลยนะ ตัวก็ลาย ที่นอนก็ลาย มันเข้ากันดีจริงๆเลย ที่นอนนุ่มๆ กินเสร็จแล้วก็นอนหลับนะสิคะ อ้าว นี่หลับหรือยังอ่ะ ตาแบบนี้หลับยัง ต้องดิ้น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 ก่อนใช่ไหม นอนขาชี้เลย หลับแบบตาเปิดเหรอ หยอกกันกับแม่ก่อน เงาเงา ไม่มีเรี่ยวมีแรงเลยบ่ กินขนมหมดไปซองหนึ่งแล้วนะ โอ้ย ดูตาดุ ทำตาดุค่ะ อย่ายุ่งกับหนู หนูจะนอน ค่ะ แล้วพบกับแม่อิ๋วใหม่นะคะ ในคลิปต่อไปค่ะ วันนี้พามาดูนางงาว สวัสดีค่ะ